สวัสดีครับ พบกับเราบ้านน้อยมีสุขนะครับ วันนี้จะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงไก่ไข่จำนวน 10 ตัว ว่าจะคุ้มหรือไม่นะครับ อันนี้สำหรับท่านที่สนใจที่จะเลี้ยงไก่ไข่นะครับ เพื่อเอาไว้บริโภคภายในครัวเรือน และกำลังลังเลว่า จะเลี้ยงดีหรือไม่เลี้ยงดีจะคุ้มค่าหรือไม่ วันนี้เราจะมาลองคำนวณคร่าวๆให้ได้ชมกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งการคิดค่าใช้จ่าย เราจะแบ่งคิดเป็น 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 คือเลี้ยงแบบหัวอาหาร 100% ซึ่งอันนี้แหละที่หลายๆท่านกังวลว่าจะคุ้มกับค่าหัวอาหารไหมในการที่จะได้ไข่ไก่มานะครับ เอาไว้รับประทานเอาไว้บริโภคกัน และแบบที่ 2 ก็คือเลี้ยงแบบใช้หัวอาหารส่วนน้อย และก็มีอาหารทดแทนตัวอื่นเข้ามาผสมนะครับ เช่นไม่ว่าจะเป็นแหนแดง เศษอาหาร เศษข้าวที่เราเหลือๆที่เราเอามาผสมเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ มาดูแบบที่ 1 กันก่อนนะครับ ก็คือเลี้ยงแบบหัวอาหาร 100% เลยนะครับ สมมุตินะครับอาหารในเขตพื้นที่บ้านของท่านนะครับ 1 ลูก 30 กิโล ราคา 480 บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้ ก็เท่ากับ 1 กิโล 16 บาท เราจะมีต้นทุนแล้วนะครับที่กิโลละ 16 บาท ไก่ 10 ตัวนี้นะครับ เราจะให้หัวอาหารเนี่ย 2 มื้อ มื้อละ 6 ขีด 2 มื้อก็คือ 1.2 กิโลกรัมหรือ 1 กิโล 2 ขีดนะครับ จะคิดเป็นค่าอาหารอยู่ที่ 19 บาท 20 สตางค์นะครับ ไก่ 10 ตัวนี้จะออกไข่อยู่ที่ประมาณ 8 ถึง 10 ใบนะครับต่อวัน เราตีให้ต่ำๆไว้เลยนะครับ 8 ใบนะครับ และก็ราคาของไข่ไก่ เราตีที่ราคาหน้าฟาร์มหรือราคาตลาดนัดนะครับ ไข่ไก่ไซส์ทั่วๆไป ก็คือใบละ3บาท60 สตางค์ 8 ใบก็เท่ากับ 28 บาท 80 สตางค์นะครับ ทีนี้นะครับก็ได้ 28 บาท 80 สตางค์เนี่ยลดกับต้นทุนของหัวอาหารก็คือ 19 บาท 20 สตางค์ก็จะเหลือกำไร 9 บาท 60 สตางค์ต่อวันนะครับ และหักต้นทุนอีกหนึ่งอย่างก็คือ ไก่สาว เราซื้อไก่สาวพร้อมไข่มานะครับ ตัวอยู่ที่ประมาณ 200 บาทต่อตัวนะ 10 ตัวก็เท่ากับ 2,000 บาทนะครับ ก็จะเอา 2,000 มาหารด้วย กำไรที่เราได้ก็คือ 9 บาท 60 สตางค์เนี่ย ประมาณ 210 วันหรือ 7 เดือนนะครับ ก็จะ ได้ คืนทุน สำหรับค่าไก่ไข่ที่เราซื้อมานะครับ ในระยะเวลาหลังจาก 7 เดือนนี้ก็คือกำไรแล้วครับ ไก่ไข่นี้ก็จะ โดยมากก็จะเลี้ยงกันได้ให้ไข่เราเนี่ยไปอยู่ประมาณ 3 ปีนะครับ ที่เหลือก็เป็นกำไรแล้ว แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เราได้ความสุขเข้ามาด้วยที่เราได้ดูแล ในการเลี้ยงดูเขานะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือได้สุขภาพครับ เพราะว่าไข่ที่เราเลี้ยงนี้ ก็คือ ไข่ที่ไม่ได้ใส่สารเร่งนะครับ ไม่ได้ใส่สารเร่งไข่แดง หรือทำให้ ไข่มีลูกใหญ่ไข่ดกอะไรแบบนั้น เราเลี้ยงแบบ ให้เขาไข่แบบธรรมชาตินะครับ ถึงแม้จะเป็นหัวอาหารเพียงอย่างเดียว ก็ได้ ปลอดภัยในด้านของสารเร่งต่างๆแล้ว ผมว่าตรงจุดนี้คือ มันคุ้มค่ามากแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงการเลี้ยงไก่ไข่แบบที่ 2 ก็คือ เลี้ยงแบบ หัวอาหารผสมกับอาหารทดแทนนะครับ ซึ่งการเลี้ยงแบบนี้ที่ผมเลี้ยงอยู่ ก็จะให้หัวอาหารแค่ มื้อละ 2 ขีดหรือ วันละ 4 ขีด บวกกับอาหารทดแทนไม่ว่าจะเป็นแหนแดงเศษอาหารข้าวโพดหรืออะไรที่เราหาได้ในแต่ละวันของวันนั้นนะครับ ใน 1 วันได้ไข่ไก่ 8 ใบ ใบละ3บาท60 สตางค์ก็เท่ากับ 28 บาท 80 สตางค์นะครับ ก็เท่ากับว่าเราได้กำไร 22 บาท 40 สตางค์นะครับ แล้วก็เรายังมีต้นทุนของไก่สาวที่เอามาเลี้ยงเนี่ย200 บาท 10 ตัวก็คือ 2,000 บาท 2,000 บาทหารด้วย 22 บาท 40 สตางค์ เราก็จะ ใช้เวลาไป 89.2 วันหรือ 3 เดือนนะครับถึงจะคืนทุน หลังจาก 3 เดือนไปถึง 3 ปีแล้ว นั่นก็คือกำไรของเราแล้วนะครับ อย่างที่เคยพูดเอาไว้ มันไม่เพียงแต่ได้ไข่มาบริโภคได้ไข่มาไว้กินนะครับ มันคือความสุขครับที่เราได้ดูแลเขา และได้สุขภาพจากการที่เราได้ บริโภคไข่ไก่สดๆ ไข่ไก่ออร์แกนิก จากการที่เราเลี้ยงดูแลเขามาเองนะครับ สำหรับผมคิดว่า มันโคตรคุ้มเลยครับสำหรับสุขภาพที่เราได้มา ใครจะว่าอย่างไร แต่ผมว่ามันคุ้มครับ โดยเฉพาะมันคุ้มค่ามาก สวัสดีครับ